ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องวงศ์ศิริชอบรีวิวนะคะ วันนี้จะมารีวิวการลงทะเบียนนะคะ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม นะคะสำหรับใครที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ วันนี้ก่อนแรกเลยนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ Google แป๊บนึงนะคะ Google นะคะ แล้วเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เราชนะนะคะ ดับเบิลยู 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 เราชนะนะคะ ทุกคนให้เราเลื่อนลงมา อย่าแกล้ง เอ้ยอย่าแกล้งว่ะ อย่าพึ่งจุนจ้านถุงทอง แล้วก็เข้าไปที่เราชนะนะคะ ตรงนี้นะโอเค พอเข้าไปตรงคำว่าเราชนะนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าประชาชนลงทะเบียนใหม่จ้า หลังจากนั้นแล้วนะคะ ให้เราอ่านเงื่อนไขค่ะทุกคน ตึ๊ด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 ตึ๊บ ถ้าใครแบบมีเวลาอ่านก็อ่านให้หมดเลยนะคะ ก็ดีเหมือนกัน ต่อมานะคะ เมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรานะคะ เลื่อนลงไปอีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดนะคะคำว่าข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายการรายละเอียด ตกลงและยินยอมข้างต้นนะคะ ตึ๊บ อ่า และกดยืนยันจ้า นะคะถุงทองอย่าลูก แมวกวนนะคะ ทุกคน อย่าพึ่ง อย่าเพิ่งเข้ามาลูก แม่กำลังทำธุระอยู่ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็ให้เราใส่ข้อมูลนะคะ คำนำหน้าชื่อ ตึ๊ดตึ๊ด ชื่อเรานะคะ ชื่อกลางมีไหม นามสกุลนะคะ ให้เป็นภาษาไทย หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เลขหลังบัตรประชาชนนะทุกคนตรงนี้นะคะ ใส่ให้ถูกต้องนะ แล้วก็ปีเดือนวันของเรานะคะ ที่เราเกิดนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนนะ โอเค พอเรากดคำว่าลงทะเบียนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะใส่ข้อมูลให้ดูแล้วกันนะ ไม่ใส่ มันไม่ได้สิ มันจะใส่ข้อมูลจริง แต่ทุกคนรู้ข้อมูลของเขาอีกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตอนที่เขาทำเสร็จแล้วนะ อันนี้พอกดคำว่าลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีรหัส โอ ที พี นะคะ ส่งมาให้กับเรา มันจะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาให้กับเรานะคะ เดี๋ยวเขาจะให้ดู เมื่อเรา เมื่อเมื่อกี้เนี้ยที่เรากดคำว่ายอมรับแล้วเนาะ อันนี้นะคะให้เรากดตรงนี้เนาะ ลงทะเบียนไปแล้วนะ แล้วก็ให้เรานะคะ กดคำว่า เนี่ย มัน มันจะมีเลข โอ ที พี ส่งมาที่เราอะ ให้เรากดนะคะ แล้วก็กดคำว่ายืนยันนะคะ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานี่เลย กดลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะ พอเรานั่นเราก็กดยืนยันเรียบร้อยปุ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะมาดูทีว่า อ้าว อ๋อ วันที่แปดกุมภาพันธ์นี่นะคะ อันนี้คือที่ข้อมูลที่เขาลงไว้ใน Facebook นะคะ นี่นะคะ ก็ช่วยใครบ้างนะคะ ก็มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนาะ ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดของหน่วยงานรัฐนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินประเมินเกินตามข้อมูลล่าสุดนะคะ แล้วก็เป็นผู้มีเงินฝากเกิน ห้าแสน นะคะ ตามฐานข้อมูลล่าสุดนะคะ โอเค ก็ตามนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบไปลงนะคะ ก็ลงได้เรื่อยๆนะคะ เขาเริ่มเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ทุกคน แล้วก็เราจะมาดูผลกันอีกทีวันที่ แปด กุมภาพันธ์สำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่คือโชคดีเลยนะคะ ก็ดีนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนแล้วก็ได้เลยอ่าอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ ก็รอผลนะคะ เขาจะอาจจะตรวจสอบอะไรอีกนิดหน่อยนะคะ ตัวสำหรับเขานะคะที่มารีวิวนะคะ เคยลงทะเบียนทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งคนละครึ่งนะคะ ก็ไม่ผ่านเลยสักอันนะคะ <laughs> ก็เลยมาลงทะเบียนอันนี้นะคะ ก็เอามาเป็นเกร็ดความรู้สำหรับใครที่แบบยังไม่ทราบนะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องวงศิริชอบรีวิวด้วยนะคะ ก็เพิ่งเปิดช่องมานะคะ ได้แค่ปีกว่าๆเอง แต่ผู้ติดตามยังแค่ ห้าสิบ กว่าคนเองนะคะ อยากให้ถึงแค่พันคนก็ดีใจแล้วอะค่ะทุกคน ถ้ายอดผู้ติดตามพันคนเมื่อไหร่นะคะ เขาจะมีของรางวัลมาแจกนะคะ ทุกคนช่วยดันช่อง YouTube เขาด้วยนะคะ อันนี้เฟซวงศิรินะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็จะมารีวิวอะไรอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ